มากันถึงหนังเรื่องที่ เก้า Zero Dark Thirty ปฏิบัติการล่าผู้นำก่อการร้ายที่โลกต้องจารึก ภาพยนตร์แนวระทึกขวัญ ผสมประวัติศาสตร์ที่เล่าเรื่องเบื้องหลังการไล่ล่า โอซามา บินลาเดน หัวหน้าอัลกออิดะห์หลังเหตุการณ์ เก้าทับสิบเอ็ด ซึ่งกลายเป็นปฏิบัติการล่าตัวบุคคลที่ใช้เวลานานนับ สิบ ปี และเป็นที่จับตาของทั้งโลก แม้จะเป็นหนังจากเหตุการณ์จริง แต่ผู้กำกับหญิงฝีมือระดับตำนาน แคทเธอรีน บิเกโล เจ้าของออสการ์จาก The Hurt Locker ที่ถ่ายทอดเรื่องราวได้อย่างลุ้นระทึก และจริงจังทุกวินาที โดยมีมายา เจ้าหน้าที่ ซี ไอ เอ ผู้หญิงแกร่ง รับบทโดยเจสสิก้า แชสเทน ที่ยืนหยัดทำภารกิจอย่างไม่ย่อท้อ เธอคือหัวใจสำคัญที่ทำให้พบเบาะแสที่ซ่อนของบินลาเดน จนในที่สุดปฏิบัติการลับของหน่วย Navy SEAL Team หก ก็เริ่มขึ้นในเดือนพฤษภาคม ปี สองพันสิบเอ็ด ณ เมืองแอบบอตาบัด ประเทศปากีสถาน และนำไปสู่จุดจบของบินลาเดนที่สั่นสะเทือนโลก ในหนังจะมีประเด็นถกเถียงเล็กน้อยในเรื่องวิธีสอบสวน แต่ความเข้มข้นและรายละเอียดของการสืบสวนเชิงลึกก็ทำให้ผู้ชมลุ้นไปตามๆกัน ซึ่งหนังเรื่องนี้ทำรายได้ทั่วโลกกว่า หนึ่งร้อยสามสิบสอง ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือราวๆ สี่พันสามร้อย ล้านบาท จากงบสร้างเพียง สี่สิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือราว หนึ่งพันสามร้อย ล้านบาท แถมยังคว้ารางวัลออสการ์ไปหนึ่งรางวัล พร้อมรางวัลอื่นอีก แปดสิบห้า รางวัล จากการเข้าชิง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ รางวัล Zero Dark Thirty คือการพาเราสำรวจอีกด้านของสงครามที่ไม่ได้มีเสียงปืนทุกฉาก แต่เป็นสงครามข่าวกรองที่เดิมพันด้วยชีวิต และต้องการความอึด ความเชื่อมั่น และหัวใจที่แข็งแกร่งไม่แพ้ใครในแนวหน้า
You will never find him. He is one of the disappeared ones.